Come on, lift me higher.
สวัสดีค่ะวิววรรณรสสนธิชัยค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มาร่วมงานกับ Her World ค่ะ ก็รู้สึกสนุกสนานมากเลยค่ะ คือวันนี้ชุด สไตล์ของเล่มนี้ที่วิวแต่งจะเป็นแนวสปอร์ตกีฬาค่ะ ก็ลาคอสเราก็จะร่าเริงสนุกสนานไปกับชุดที่สีสันสดใสค่ะ
Eyes on you. 'Cause your love is true. 'Cause your love is true.
จริงๆวิวชอบชุดนี้ก็น่ารักดีนะคะ เป็นลายจุดดูสดใสร่าเริง แล้วก็นี่กระโปรง แล้วก็นี่ด้วยค่ะ อยากให้ดูมากรองเท้าบูทค่ะ นี่ เป็นยังไงคะ เหมาะกับสภาพอากาศ แล้วก็สภาพสถานการณ์น้ำท่วมของเราตอนนี้นะคะ แล้วก็สนุกดีค่ะวันนี้ในสตูก็คลึกครื้นดีค่ะ วันว่างๆของวิวถ้าไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ ก็นอนอยู่บ้านเลยค่ะ แล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็หรือไม่ก็ฟิตเนสนิดหน่อยค่ะ ผลงานตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ ก็คือหลังจากจบละครคนเถื่อนแล้วก็เดี๋ยวรอโปรเจกต์ปีหน้าค่ะ ปีที่จะถึงนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นติดตามวิวได้ตามแฟชั่นหนังสือนิตยสารนะคะ แล้วก็ Her World อันนี้ค่ะ
Ladies and gentlemen, we'd like to welcome you in the house tonight. Yeah. We came to move, groove.
สำหรับตอนนี้ที่ยังไม่มีงานละครนะคะ ก็ติดตามวิวได้กับหนังสือแฟชั่นเล่มนี้ค่ะ Her World ค่ะ แล้วก็มาดูกันว่าชุดแนวสปอร์ตกับวิวจะออกมาเป็นยังไงค่ะ บ๊ายบาย
Open your heart. That's it. And your mind will follow.